ผลลัพธ์ของการมาตาม Google Map นะครับ สวัสดีครับมาพบกับต้น Goal Relaxer นะครับ วันนี้อาจจะรู้สึกมึนๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตื่นเช้ามาก ตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ 6:40 กว่านาทีนะครับผม ก็วันนี้ก็มี plan จะไปอยุธยานะครับ ก็ซื้อตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนี่นะครับผมที่ไปอยุธยาเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าเราเนี่ยดูละครบุพเพสันนิวาสช่วงนี้ คือจริงๆมันควรจะตามกระแสตั้งแต่ครับเมื่อออกละครแรกๆใช่ไหมครับแต่ว่านี่คือเราเพิ่งจะมาตามกระแสช่วงนี้นะครับเพราะว่าอยากจะเป็นพี่ขุนหมื่นบ้างนะครับผมซึ่งในวันนี้ก็คือจะไปอยุธยาเพื่อไปแต่งตัวเป็นพี่ขุนหมื่นนะครับแต่งตัวชุดไทยเดินที่วัดชัยวัฒนารามนะครับผมนี่คือสิ่งที่ plan เอาไว้ในหัวมากแต่ว่าไม่รู้ว่าไปถึงเนี่ยฝนมันจะตกหรือเปล่าเป็นช่วงหน้าฝนด้วยเดี๋ยวก็ดูกันครับจะ fail หรือ complete วันนี้นะครับผม เขาบอกว่ามาแล้วครับอยู่ที่ชานชาลาที่10อ้าวต้องมาอีกด้านหนึ่ง ขบวนที่111ก็ถึงแล้วครับผม เหนื่อยมากเพราะว่าตะกี้ขึ้นผิดขบวนไปชั้น2แต่เราซื้ออะไรซื้อชั้น3เราก็ถึงกันแล้วนะครับที่อยุธยานะครับผมแต่เดี๋ยวต้องรีบไปเพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้เรือข้ามฟากไปอะครับเพราะว่าคือไปอ่านรีวิวมาเขาบอกว่ามันมีถึงแค่9โมงเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือรอบบ่ายโมงเลยซึ่งณตอนนี้คือมันใกล้แล้วนะครับก็เลยต้องรีบไป ก็มาถึงอีกฟากหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าจักรยานอ้าวมีคันละ100ใช่ไหมอันนี้โอนได้ไหมครับพี่
ได้ลูกได้ลูก
ได้ใช่ไหมครับโอเค
ดีแล้วหนู
ผม
ต้องแบกไปแบกมาไหนเสียค่าจักรยานอีก15 บาท ไปกลับ60
อ๋อ เห็นตรงนั้นเขาบอกว่าแบบจักรยานเหมือนต้องไปเช่าแถวแบบวัดแล้ว
โอ้ย
ไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะ
โอ้นี่เห็นไหมเนี่ยลูกเต็มร้านเลยเนี่ย
เต็มร้าน ผมก็ว่าเอ๊ะเหรอ
โถลุงเปิดมา40 ปี24 ปีแล้วลูกร้านปิด5 โมงนะลูก
ได้ครับคุณลุงชื่อยุทธนานะครับ
ใช่ลูก
โอเคครับ
โอเคลูกเดี๋ยวลุงขอถ่ายรูปหน่อยลูก
ได้ครับ อันนี้คือต่ำสุดได้แล้วใช่ไหมลุง
เอาลงอีกได้ลูก
ขอลงอีกหน่อย
ได้ลูก
<laughs> ขอบคุณครับลุง
โอเคลูก
แทบจะหลงทางนะครับ <laughs> คือแบบตะกี้เขาคือบอกให้ตรงไปใช่ปะผมก็ยังไม่เจอวัดมหาธาตุ เฮ้ยคือเอาจริงๆอ่ะถ้าไม่เข้าไปข้างในอ่ะชมข้างนอกมันก็สวยนะเว้ยจริงๆลองดูนะครับ เห็นน้องช้างด้วย เอ้ย เอาจริงคือขับรอบนอกก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า นั่นแหละครับไปต่อ ถ้าไม่ถึงก็ต้องถึงครับวันนี้ ผลลัพธ์ของการมาตาม Google Map นะครับ ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> นี่ฉันอยู่ไหน เจอฝูงเป็ดด้วย แม้ว่า เราจะมาผิดเส้นทางหรือว่าถูกเส้นทางแล้วนะครับแต่ว่า เราก็เจอสิ่งดีๆนะครับให้ดูนะครับ นี่ แต่จุดมุ่งหมายเราคือวัดชัยวัฒนาราม <laughs> ไปต่อครับ อย่าหยุด คือเอาจริงๆนะ วัดชัยวัฒนารามอ่ะทางที่ดีคืออย่าขับจักรยานมาคือขับจักรยานเนี่ยมันขับได้แค่ในตัวเมืองอ่ะพอมันออกจากนอกเมืองปั๊บเนี่ยมันจะอันตรายเพราะมันไม่ได้มีทางแบบว่าจะขี่จักรยานโดยเฉพาะอะครับ แต่ว่านี่ก็คือมาแล้วก็ต้องมาให้สุด ในที่สุดก็ถึงแล้วนะครับวัดชัยวัฒนารามนะครับก่อนอื่นก็คือ ตอนนี้คือหมดแรงมาก เดี๋ยว เก็บจักรยานให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม ในที่สุด ก็ถึงแล้วอารมณ์ที่อยากตามบุพเพสันนิวาสนี่คือ ยังอยู่ครับยังมีแรงอยู่เพราะว่าดูรอบนอกนะครับ มีให้เช่าชุดที่เยอะมากเพราะฉะนั้นแล้ว เราจะต้องมีแรงในการใส่ชุดแล้วก็ไปเที่ยวครับผมแค่นี้เองจิบจิบในที่สุดนะครับเราก็ได้แปลงกายเป็นพี่ขุนหมื่นนะครับโอ้ยแต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วคือเราก็ถึงที่วัดชัยวัฒนารามนะครับผม รู้สึกเขินมากกับการใส่ชุดนี้คือตอนแรกอ่ะเขาจะมีดาบให้แต่ว่าเราไม่เอาเพราะว่า <laughs> แค่ขาตั้งกล้องก็ถือว่าเป็นดาบแล้วคือแบบแบกมาไม่ไหวแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันนะครับความสวยงามของวัดชัยวัฒนารามนะครับ เอาจริงคือมันสวยมากนะวัดชัยวัฒนารามอ่ะแต่คลิปนี้อย่าได้ถามหาประวัติศาสตร์จากผมเลยเพราะว่า ไม่มีครับ <laughs> คือมาเพราะความสวยงามอย่างเดียวแต่จริงๆนะ ตอนที่ลิ้มรสชาติช่วงเด็กอะลิ้มรสชาติความสวยงามช่วงเด็กกับลิ้มรสชาติความสวยงามช่วงโตอะมันแตกต่างมากเลยนะมีความรู้สึกว่า เราอยากจะไปให้ได้มากกว่านี้ในอยุธยาแต่คิดว่าวันเดียวก็คงไม่ครบ เดี๋ยวถ้าแบตยังเหลือเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปวัดต่อไปครับผมจะเป็นวัดแถวในตัวเมืองแทนละไม่ใช่แถวนี้ละ แต่ว่า เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนและเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปวัดอื่นกันนะครับก็ตอนนี้เราก็เสร็จที่วัดชัยวัฒนารามแล้วนะครับส่วนวัดอื่นนั้นเดี๋ยวดูก่อนว่าแบตจะเหลือถึงไหมเพราะมันต้องขับจักรยานเข้าไปนะครับอีกรอบหนึ่งซึ่งทางก็ระหกระเหินเหลือเกิน เราก็มาถึงที่วัดพระธาตุกันแล้วนะครับผม <sighs> ความเหนื่อยนี้ รู้สึกว่าเหมือนได้ผอมลงไปประมาณ10 กิโล มาถึงที่วัดพระธาตุซึ่งเป็นวัดที่2นี่ก็ตอนนี้เวลา เที่ยง 46 นาทีนะครับผม เรายังมีเวลาทันอยู่ได้อาจจะได้อีกวัดหนึ่งแต่ว่า แบตเตอรี่ของกล้องผมนี่มันแทบจะหมดแล้วแบตเตอรี่สำรองก็คือหมดแล้วนะครับผม ใช่เวลาที่มาถึงที่ อยุธยาครับแล้วแบบอยากเช่าจักรยานจริงๆอ่ะคือพอออกมาใช่ป่ะมันจะมีคนแบบที่เขาขับแบบรถสองแถวรถตุ๊กๆอะไรพวกเนี้ย ถ้าเราไปขอคำแนะนำจากเขาจริงๆมันก็ไม่ควรขอเนาะเพราะเราไม่ได้ใช้บริการเขาเก็ตป่ะแต่แบบนี่ก็แบบไปถามไงไปถามว่าขอโทษนะครับพอดีอยากทราบว่าแบบจักรยานนี้เราสามารถไปเช่าอีกฝั่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาตอบกลับมาว่าอีกฝั่งนึงอ่ะมันไม่มีเลยนะน้องมันจะไปอยู่ที่วัดแทนเลยแต่ท้ายที่สุดแล้วจริงๆคือไม่ใช่นะครับ คือมันอยู่อีกฝั่งนึงนั่นแหละพอลงจากเรือข้ามฟากปั๊บก็คือเจอเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ก็ <laughs> ถ้าใครอยากที่จะปั่นจักรยานอยู่ดีแล้ว ขับชมวัดในตัวเมืองครับมันแป๊บเดียว นั่นน่ะจักรยานได้ไม่เป็นไรเลยก็คือลงจากเรือปั๊บก็คือมีจักรยานให้เช่าเลยอย่าแบบว่า อย่าเช่าจากอีกฝั่งหนึ่งครับแล้วก็ยกขึ้นเรือมันอันตรายเนาะแต่ว่าถ้าจะไปวัดชัยวัฒนารามนะครับผมไม่แนะนำเลยจริงๆกับการขับจักรยานไปจริงๆ คือดูกิโลเมตรมันประมาณแค่ 6-10 กิโลเองป่ะคิดว่าไม่น่าเหนื่อยไงกับการขับจักรยานแต่ลืมคิดพิจารณาปัจจัยว่าเฮ้ยถนนประเทศไทยมันก็ ถนนมันไม่ได้แบบว่า มีความชัดเจนสำหรับการขับจักรยานขนาดนั้น แล้วก็ถึงเวลา ไปอีกวัดหนึ่งแล้วนะครับ ใช่เพราะเราก็แทบดูครบแล้ว สวยงามจริงๆครับ ดูเหมือนได้ย้อนยุค เราจะเจอพรหมลิขิตในเร็ววัน เอ้ย เราจะเจอไหมนะ พรหมลิขิตในที่อยุธยานี้ เร็วๆนี้ เชื่อมั่นครับ ความคิดมันมีตัวตน เพราะฉะนั้นแล้ว คิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นครับ โอเค ครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดใหม่ เราก็ถึงที่วัดราชบูรณะแล้วนะครับผม วัดสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ แกมันมีความอลังการมากอะ เฮ้ยคือจริงๆ คือตอนเด็กอย่างที่บอกก็เคยมาแล้วอะแต่พอมาอีกรอบแล้วมันแบบว้าวกว่าเดิมอะ วัดราชบูรณะนะครับ มันอยู่ใกล้กับวัดมหาธาตุตะกี้ที่ผมไปนะครับ ไม่ไกลจากกันมากเลย ค่าเข้าก็เท่ากันครับ คือแต่ละที่อะค่าเข้าสำหรับคนไทยอะคือ10 บาท แม้ผมจะไม่ค่อยรู้เรื่องประวัติศาสตร์อะไรมากนะ แต่ว่าเห็นถึงความอลังการของผู้คนในอดีตอะว่าทำไมเขาถึงสามารถสร้างได้ขนาดเนี้ย แม้ว่าแต่ก่อนอะการสร้างอะไรพวกเนี้ยมันคิดว่ามันต้องใช้อุปกรณ์อะไรที่แบบไฮเทคใช่ปะกว่าจะสร้างอะไรขึ้นมาได้อย่างหนึ่งอะ แต่แบบเขาสามารถสร้างแบบ อะไรที่มันอลังการได้ขนาดเนี้ย แล้วก็เก็บไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูกันอะ คือร่มรื่นมาก ไม่แทบจะไม่ค่อยเห็นใครมาเลย ส่วนใหญ่แบบน่าจะไปอยู่ที่วัดชัยวัฒนารามกันแม้จะเป็นวัดที่ไกลอะเนาะ อยากให้ท่านผู้ชมลองมาดูเหมือนกัน แบบว่าสมัยก่อนเคยมาตอนเด็กเงี้ยลองเปลี่ยนมาตอนโตบ้าง อาจจะได้คนละ feel กันอีกนิดนึงนะครับ ลองดู โอเคเอาละครับ เดี๋ยวคงต้องปิดคลิปแล้ว เพราะว่าแบตผมเหลืออยู่แค่ 6%เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วคงจะไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับ ในตอนขากลับนะครับ แต่ว่าอยากมาสรุปรวบยอดก่อนนะครับ ว่าวันนี้การมากรุงศรีอยุธยาเนี่ย เอ้ย มากรุงศรีอยุธยา มาจังหวัดอยุธยานะครับผมว่าเราใช้ทั้งหมดไปเท่าไหร่นะครับผมณตอนนี้นะครับผมมีการใช้ค่ารถไฟไป 20 บาทนะครับ ในช่วงเช้านะครับ ค่าจักรยาน 100 บาทนะครับ อย่าลืมนะครับ จักรยานนะครับ มีฝั่งที่อยู่ตรงด้านรถไฟนะครับ แล้วก็ข้ามเรือมาก็จะเจอที่เช่าจักรยานเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มีค่าชุดนะครับ จากการไปวัดชัยวัฒนารามนะครับ ชุดไทยนะครับ 200 บาทนะครับ แล้วก็มีค่าเข้า 3 วัดนะครับ 30 บาทนะครับ มีน้ำโค้กอีกที่ผมกินต่างหากนะครับ 20 บาท แล้วก็ค่ากับข้าว 170 บาทนะครับ รวมเป็นทั้งหมดทั้งสิ้น เป็น 540 บาทนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็คืออยากให้มาเหมือนกัน เพราะว่า ที่อยุธยาเนี่ยมีอะไรให้ดูเยอะมากนะครับ จริงๆแล้วอ่ะคือถ้าขับมอเตอร์ไซค์ได้หรือขับรถได้เนี่ยมันก็จะเป็น best choice ที่ดีนะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีในการมา ถ้าใครอยากขับจักรยานก็แนะนำแค่ขับในรอบตัวเมืองอยุธยาวัดที่อยู่ใกล้ๆอ่ะจะดีที่สุด ส่วนถ้าจะไปวัดชัยวัฒนารามเนี่ยผมแนะนำให้หารถแบบสองแถวหรือรถอะไรที่แบบไปง่ายๆนะครับ ไม่ต้องขับจักรยานไปเพราะว่ามันอันตรายมาก แล้วก็ในเรื่องของถนนอ่ะอย่างที่บอกว่าประเทศไทยถนนมันไม่ได้แบบเหมาะกับการขับจักรยานขนาดนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือขับรถหรือขับอะไรที่มันปลอดภัยดีที่สุดนะครับ โอเคเอาล่ะครับ และเดี๋ยวไว้เจอกันรอบหน้านะครับ ในรายการหน้า บ๊ายบายครับ see you ครับ